บ้านเฮาให้โชคสวัสดีซี่สุผู้สุขคนกับผม มาแล้วอาจารย์ไก่ให้ต่อแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนา วันพุธที่ สิบห้ามกราคมสองห้าหกแปด เมื่อคืนนี่ก็บอกเขาพี่น้องจับคู่ตะเลขวิ่งนั่นกอดข้อกันมาเนาะพี่น้องเนาะ เลขวิ่งมันกอดข้อกันมาเห็นบ่ จับคู่บ่เข้าพี่น้อง จับคู่บ่เข้า เจ็ดเก้าก็มี แปดหกก็มี เลขวิ่งนี่กอดข้อกันมาเจ็ดกับแปดไหมพี่น้อง เลขบนมันออก เจ็ดสามสาม เลขล่างบัดแปดแปดเจ็ดเนาะพี่น้องนี่เห็นบ่แปดเจ็ดกอดข้อกันมาเลยเลขวิ่งอาจารย์ไก่ จับคู่บ่เข้าแล้วเจ็ด เจ็ดหกก็มีเจ็ดหกก็มีเจ็ดเก้าก็มี แปดหกก็มี แต่เจ็ดกับแปดเพิ่นบ่จับคู่เนาะพี่น้องเพิ่นบ่จับคู่เลขวิ่ง กอดข้อกันมาเสย เอามาตามกันต่อพี่น้อง ของอาจารย์ไก่เลขวิ่งมานำกัน วันพุธที่สิบห้ามกราคมสองห้าหกแปด บอกง่ายๆคือหลุดทุกอาจารย์เลย เลขเบิ้ล วันพุธเด้อพี่น้อง วันพุธที่สิบห้า แต่ว่าเสียงกระดังแน่เด้อพี่น้องเด้อ เสียงกระดังแน่เพราะว่ามันอยู่อั่น หม่องอันศูนย์ฟอกไตแต่ก็อยู่ไกลเขาเจ้าอยู่ดิ เขาเจ้าหันเว้าดังเนาะพี่น้อง หกแปดเด้อพี่น้องเด้อหกแปด อันนี้นั่งอยู่ไกลเขาเจ้าอยู่ เขาเจ้าหันเว้าดังเว้าแห้ง ลาวพัฒนา อาจารย์ไก่ วิ่ง บนล่าง เจ็ด เจ็ดกับสอง มาสามสามแล้วขาด พี่น้อง เลขเบิ้ลเลขหามขี้เลียดแต่ เลขติดสองสองได้ที่บอกให้พี่น้องไอ้ เมื่อคืนนี่ก็บอกกระยำ กระยำแล้วระวังเลขเบิ้ลเลขหามแม่นอีหลี เน้นที่เจ็ดพี่น้องเน้นเจ็ด ระวัง เลขเบิ้ลเลขหามระวังสองสอง สี่สี่เก้าแล้วก็มาเจ็ดสามสามไป เอางวดนี้บัด งวดนี้บัดจับให้พร้อมเด้อพี่น้องเอ้ย งวดนี้อาจารย์ไก่ บัดจับเจ็ดสองที่บาทนี่ มังหนึ่งหันเจ็ดแปดบัดจับ งวดนี้จับให้เลย เจ็ดสี่ เจ็ดหกก็มีมาอีกแล้ว มีเบิ้ลพร้อมพี่น้องบาทนี้ มีเบิ้ลพร้อมบาทนี้เจ็ดเจ็ด เจ็ดเก้า งวดนี้จับเลขเบิ้ลได้งวดนี้อาจารย์ มีเจ็ดเจ็ดมีสองสองพร้อมบาทนี้ สองหก สองแปด สองเก้าเห็นบ่พี่น้องระวังเลขเป่าเลขเบิ้ล บาทนี้ยังสองสองบาทนี้ เจ็ด เจ็ด สี่อันนี้เลขสามตัว สอง สอง เก้า วันนี้จับเลขเบิ้ลให้หมดเลยวัดเลขเบิ้ลเลขหาหมดเลย เลขมิตรมาเบิ้ลมาหาอยู่นี่ อาจารย์เพิ่นจับให้เลย ส่วนตัวเน้นของเพิ่นเพิ่นก็เน้นให้ เจ็ดสี่ สองเก้าพี่น้องสองเก้า แต่ว่าเลขสามตัวเพิ่นบ่เน้นเด้อพี่น้องเด้อเลขสามตัว ส่วนเลขสามตัวเพิ่นบ่เน้นให้ เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อ ว่าบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะบ่เห็น เอาพี่น้องแคปหน้าจอ ลาวพัฒนาอาจารย์ไก่ วิ่งเจ็ดกับสองเน้นเจ็ด ส่วนจับคู่นี่ก็แม่น เจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดหกแล้วก็เจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้า สองสอง สองหกสองแปดสองเก้า เน้นสี่เจ็ดกับสองเก้า เลขสามตัวนี่ก็เจ็ดเจ็ดสี่แล้วก็สองสองเก้าเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องเฮาแคปหน้าจอตามนี้เด้อ ถ้ามักกะจัดถ้าขัดกะผ่านได้ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะพี่น้องเนาะ ถ้าชอบก็จัดนะพี่น้อง เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม ขอบคุณอาจารย์ไก่หลายๆ ที่ให้แนวทางลาวพัฒนาขอให้พี่น้องเอาโชคหมานกันสู้ผู้สู้คน รวยรวยเฮงเฮงปังปังกันฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามบ้านเฮาให้โชคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม